สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับลับแลค่ะ ที่อุตรดิตถ์ดินแดนที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินแค่ชื่อ หรือนึกถึงตำนานเมืองแม่หม้ายอะไรแบบนั้น เมืองที่แบบห้ามพูดโกหก แต่ว่าจริง ๆ แล้วลับแลมีตัวตนนะคะ มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ แล้วก็วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ซ่อนอยู่เยอะเลย
ใช่ครับ คือลับแลเนี่ยมีหลายมิติซ้อนกันอยู่จริง ๆ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยครับ ทั้งบทความท่องเที่ยวบันทึกเก่าๆ งานวิจัย หรือแม้แต่เสียงจากคนในพื้นที่เอง เราจะพยายามประติดประต่อภาพของลับแลให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ตำนานที่ดัง ๆ เลย ไปจนถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรมจริง ๆ แล้วก็ชีวิตชีวาในปัจจุบันด้วย
ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ อยากจะมองให้ทะลุภาพจำเดิมๆของลับแลไปเลยนะคะ ไปสำรวจความจริงเบื้องหลังชื่อนี้ แล้วก็ความขัดแย้งที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ระหว่างภาพเมืองลี้ลับกับกฎเหล็กเรื่องห้ามโกหก ที่ดูจะตรงไปตรงมามากๆ งั้นเรามาเริ่มกันตรงที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยที่สุดก่อนเลยดีไหมคะตำนานเมืองลับแลเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างคะ
ครับตำนานหลักๆ ที่เล่ากันเยอะสุดก็คือเรื่องชายหนุ่มจากทุ่งยั้งที่บังเอิญพลัดหลงเข้าไปในเมืองลับแล แล้วก็ไปเจอไปพบรักกับหญิงสาวชาวลับแล แล้วก็ตกลงอยู่ด้วยกัน
ค่ะ มีเงื่อนไขสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เงื่อนไขคือ ห้ามพูดโกหก อันนี้เป็นหัวใจเลย
อืม อืม
แต่สุดท้ายชายหนุ่มก็เผลอคือลูกร้องไห้หาแม่ เขาก็เลยพูดปลอบลูกไว้ว่าแม่มาแล้วแบบนี้ ซึ่งก็คือการโกหก ก็เลยผิดสัญญา ต้องถูกออกจากเมืองไปตามกฎของชุมชนเขา ตำนานนี้มันทำหน้าที่ชัดเจนมากครับในการตอกย้ำเรื่องค่านิยมเรื่องสัจจะวาจา ซึ่งเป็นคุณธรรมหลักที่ชาวลับแลเขายึดถือกันมานาน แล้วมันก็ถูกถ่ายทอดผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ ด้วย อย่างประติมากรรมตรงประตูเมือง
อ๋อ ที่มีเขียนเลยว่าขอเพียงสัจจะวาจาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอันนั้นเลย
แล้วเรื่องขมิ้นที่กลายเป็นทองคำล่ะคะ อันนั้นก็มาจากตำนานเดียวกัน
เรื่องเดียวกันครับ คือตอนที่สามีต้องกลับออกไป ภรรยาก็ให้ย่ามใส่ขมิ้นไปด้วย บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดดูนะระหว่างทาง แต่เขาก็สงสัยและก็รู้สึกว่ามันหนัก ก็เลยแอบเททิ้งไปบ้าง เหลือติดกลับไปบ้านแค่นิดหน่อย
เอาแล้วไงต่อคะ
พอถึงบ้าน เปิดดูถึงรู้ว่าขมิ้นที่ให้มานั่นคือทองคำหมดเลย
เรื่องนี้ก็ยิ่งเสริมมิติความลี้ลับเข้าไปอีก แล้วก็ผลของการไม่รักษาคำพูดด้วย
โห ฟังดูน่าเสียดายแทนเลยนะคะ แต่ทีนี้ที่มาของชื่อลับแลจริงๆล่ะฮะ มันมาจากไหนกันแน่ มันดูจะขัดกับเรื่องห้ามโกหกที่เน้นความจริงใจนะ
นั่นเป็นข้อสังเกตที่ดีครับ คือจริงๆ แล้วมีทฤษฎีที่ ดูสมเหตุสมผลกว่าในเชิงภูมิศาสตร์นะคะคำว่าลับแลเนี่ยอาจจะเพี้ยนมาจากคำว่าลับแลง
ลับแลงครับคำว่าแลงในภาษาถิ่นเหนือแปลว่าตอนเย็นนะครับ ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เป็นหุบเขา มีภูเขาสูงล้อมรอบ พอตกเย็นปุ๊บ แม้ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะ แต่ในหุบเขามันจะมืดเร็ว เพราะว่าเงาภูเขามันบังแสงไปแล้ว คนก็เลยเรียกว่า ลับแลง คือมันมืดตอนเย็นเร็ว นานๆเข้าก็อาจจะเพี้ยนเสียงมาเป็นลับแลที่เราเรียกกัน
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ มันดูเชื่อมโยงกับภูมิศาสตร์จริง
ใช่ครับ ทฤษฎีนี้ดูจะสอดคล้องกับความเป็นจริงมากกว่าเรื่องอาถรรพ์อะไรแบบนั้น
ๆ แล้วฉายาเมืองแม่หม้ายล่ะคะ อันนี้เกี่ยวกับตำนานชายหนุ่มคนนั้นโดยตรง หรือว่ามีคำอธิบายอื่นอีกคะ
ก็มีส่วนโยงกันในเชิงเรื่องเล่าได้ครับ แต่คำอธิบายที่น่าเชื่อถือกว่าในเชิงวิถีชีวิตก็คือว่า ในอดีต ผู้ชายชาวลับแลส่วนใหญ่เขาทำอาชีพทำสวนผลไม้บนเขาสูงๆนะครับ ต้องขึ้นไปอยู่ดูแลสวน นานๆทีถึงจะลงมา ก็เลยทิ้งให้ผู้หญิงเด็กและคนแก่อยู่บ้านกันซะส่วนใหญ่
อ๋อ
คนต่างถิ่นที่เดินทางผ่านไปผ่านมา ก็เลยมักจะเห็นแต่ผู้หญิง เลยเรียกกันติดปากว่าเป็นเมืองแม่ไม้ครับ ไม่ใช่ว่าผู้ชายหายไปไหน แค่ขึ้นไปทำงานบนเขา
พอฟังแบบนี้แล้ว ภาพของลับแลดูมีมิติที่จับต้องได้มากขึ้นเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับอย่างเดียวแล้ว
ใช่ครับครับ คือแนวคิดเรื่องเมืองที่ซ่อนเร้นเนี่ยมันมีหลายวัฒนธรรมนะ อย่างอีสานก็มีเมืองบังบด ที่หิมาลัยก็มีแชงกรีลา อเมริกาใต้มีเอลโดราโดอะไรแบบนี้ มันสะท้อนความฝันถึงดินแดนอุดมคติบางอย่าง แต่สำหรับลับแลเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือ เมืองนี้มันไม่ได้หายไปไหน มันยังอยู่ตรงนั้นจริง ๆ มีประวัติศาสตร์จริง ๆ ซ้อนทับอยู่กับตำนานเหล่านี้
งั้นเราลองขยับจากโลกของตำนานมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันบ้างดีกว่าค่ะ ลับแลในฐานะอำเภอหนึ่งของอุตรดิตถ์เนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ความเป็นมายังไงบ้างคะ
โอ้ลับแลนี่มีร่องรอยการตั้งถิ่นฐานมานานมากนะครับ มีหลักฐานทางโบราณคดี อย่างกลองมโหระทึก หรือดาบสำริดที่บอกว่ามีชุมชนอยู่ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำ พอมาถึงยุคประวัติศาสตร์ก็มีหลักฐานชัดขึ้น อย่างศิลาจารึกสำคัญที่เจอที่วัดเจดีย์คีรีวิหาร ซึ่งถึงแม้จะเถียงกันเรื่องปีที่แน่นอนอยู่บ้าง แต่เนื้อหาก็บอกชัดถึงความสัมพันธ์กับอาณาจักรสุโขทัย และที่น่าทึ่งคือ จารึกนั้นใช้ภาษาและตัวอักษรแบบล้านนาเลยครับ แสดงว่ามีอิทธิพลล้านนาเข้ามาในพื้นที่นี้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
แสดงว่าลับแลนี่เหมือนเป็นชุมทาง หรือว่าเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างอิทธิพลของอาณาจักรใหญ่ ๆ มาตั้งแต่โบราณเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ เป็นแบบนั้นเลย ในยุคต่อมา ทั้งสมัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ลับแลก็มีสถานะเป็นเมืองบริวารของเมืองพิชัย ซึ่งเป็นหัวเมืองสำคัญทางเหนือของสยามทำให้ลับแลมีบทบาทคล้ายๆ กับเมืองหน้าด่าน หรือเมืองกันชนระหว่างสยามกับล้านนา เห็นได้จากบันทึกหลายครั้ง อย่างตอนรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสเมื่อปี 2444 ก็ส่งพบกับเจ้าหลวงจากหัวเมืองล้านนาทั้งแพร่ น่าน ลำปางที่ลับแลเนี่ยแหละครับ
โอ้ น่าสนใจมากค่ะ แล้วผู้คนในลับแลล่ะคะ เขามาจากไหนกันแน่ เห็นว่ามีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์เหมือนกัน
เรื่องนี้ก็ซับซ้อนครับ แล้วก็ มีการตีความกันไปต่างๆ นานา ทฤษฎีเก่าๆ ก็มีทั้งที่เชื่อว่าอพยพมาจากเมืองยนนกเชียงแสน หรือว่าเป็นชาวแพร่ชาวน่านที่หนีภัยสงครามมา อันนี้เป็นแนวคิดของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ บ้างก็ว่าเป็นคนสุโขทัยเดิมที่อยู่แถบนี้อยู่แล้ว
แล้วมีข้อมูลใหม่ๆ ที่ทำให้ภาพชัดเจนขึ้นบ้างไหมคะ
มีครับและน่าสนใจมากด้วย คือจากการทำงานของกลุ่มคนรุ่นใหม่ในพื้นที่อย่างกลุ่มฟื้นฟูอัตลักษณ์ไทยยวนลับแลงที่นำโดยคุณดาบฟ้าชัยลับแลงนะครับ พวกเขาไปค้นพบเอกสารโบราณสำคัญชิ้นหนึ่ง คือตำนานพระเจ้ายอดคำทิพย์เป็นคัมภีร์ใบลานที่วัดทองลับแล
ค่ะ
เอกสารนี้ให้ข้อมูลที่ แตกต่างออกไปจากที่เคยเชื่อกันมาเลยครับ ระบุว่าชาวไทยยวนในลับแลเนี่ยอาจจะอพยพมาจากเมืองเชียงราย ตั้งแต่ยุคสุโขทัยนู่นเลยนำโดยเจ้ายี่กุมกาม หลังจากที่ท่านแพ้ศึกชิงบัลลังก์ที่เชียงใหม่ ก็เลยอพยพผู้คนหนีลงมาตั้งรกรากที่นี่
โห นี่เป็นการค้นพบที่เปลี่ยนมุมมองเรื่องที่มาของคนลับแลไปพอสมควรเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันทำให้เห็นว่าประวัติศาสตร์ลับแลมันซับซ้อนกว่าที่บันทึกในตำราเดิมๆเยอะ และมันสะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมชัดเจนมาก มีการผสมผสานอิทธิพลจากหลายที่ ทั้งสยาม คือสุโขทัยอยุธยา ล้านนาก็มีแพร่น่านเชียงราย และอาจจะมีล้านช้างคือลาวด้วยซ้ำ ซึ่งร่องรอยพวกนี้ยังเห็นได้ในปัจจุบันนะครับ ทั้งภาษาถิ่นบางพื้นที่ที่ยังพูดคำเมืองอยู่ สถาปัตยกรรม ประเพณีหรือแม้แต่ศิลปะในวัดต่างๆ
การที่คนรุ่นใหม่ในพื้นที่ลุกขึ้นมาศึกษา ค้นคว้า แล้วก็พยายามฟื้นฟูอัตลักษณ์ไทยยวนลับแลมของตัวเองนี่ น่าชื่นชมมากเลยนะคะ มันเหมือนเป็นการพยายามบอกว่า เฮ้ย ลับแลไม่ได้มีแค่ตำนานเมืองแม่หม้ายนะ ไม่ได้มีแค่เขตห้ามโกหก แต่เรามีรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่มันรุ่มรวย จับต้องได้แล้วก็น่าภูมิใจด้วย
ถูกต้องเลยครับ และมรดกทางวัฒนธรรมของชาวไทยยวนลับแลนี่ก็โดดเด่นจริง ๆ อย่างแรกที่หลายคนนึกถึงก็คือผ้าซิ่นตีนจก ซึ่งมีความประณีตงดงามมาก มีเทคนิคเฉพาะตัวคือการจก หรือควักเส้นด้ายด้วยขนเม่นทำให้ได้ลายที่ละเอียดซับซ้อนมากๆ แล้วก็มีการย้อมสีธรรมชาติ แล้วก็มีลายที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างลายแซงผีเงือก ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าซิ่นตีนจกไทยยวนลับแลของครูโจจงจรูนมโนคำเนี่ย เขาจัดแสดงไว้ให้ศึกษาได้ดีเลยครับ
อือหือ สวยงามมากแน่ๆ นอกจากผ้าทอแล้ว มีด้านอื่นอีกไหมคะ ที่สะท้อนความเป็นไทยยวน
ยังมีเรื่องศิลปะการแสดงครับ อย่างการฟ้อนรำโบราณ เช่น ฟ้อนนางโยน ที่เชื่อกันว่าเคยใช้ฟ้อนรับเสด็จรัชกาลที่ 5 ด้วยนะครับ หรือฟ้อนดอกเชิงซอ ฟ้อนเทียนเชิงซอ ที่ทางกลุ่มฟื้นฟูเขาพยายามรื้อฟื้นท่ารำจากเพลงซอพื้นบ้าน โดยร่วมมือกับศิลปินอย่างแม่ครูแววดาวสิริสุข รวมถึงการขับซอที่เคยมีแม่ครูเกี้ยวเขียวจันแสง เป็นแม่ครูซอคนสุดท้าย ซึ่งตอนนี้ก็มีความพยายามสืบทอดกันอยู่
แล้วเรื่องสถาปัตยกรรม หรือว่าภาษาล่ะคะ มีเอกลักษณ์ไหม
ก็มีเอกลักษณ์ครับ อย่างเรือนกาแลแบบลับแลง ซึ่งมีลักษณะเฉพาะ สามารถไปชมได้ที่พิพิธภัณฑ์เรือนลับแลงโบราณ เลอลับแลงของคุณดาบฟ้านั่นแหละครับ ส่วนภาษาก็อย่างที่บอกไปว่า บางพื้นที่ยังคงใช้คำเมืองในชีวิตประจำวันอยู่ การฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้สำคัญมากครับ เพราะช่วยให้คนในพื้นที่เอง และก็คนภายนอกด้วย ได้เข้าใจรากเหง้าจริง ๆ ของลับแลที่มันลึกซึ้งกว่าภาพจำจากตำนาน
การค้นพบตำนานพระเจ้ายอดคำทิพย์ก็ยิ่งตอกย้ำความสำคัญของการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ และความผสมผสานทางวัฒนธรรมนี้ เราเห็นได้ชัดเจนในวัดวาอารามต่างๆ ด้วยนะ อย่างลวดลายบานประตูไม้สักแกะสลักที่วัดดอนสักนะครับ อันนั้นนักวิชาการมองว่าเป็นศิลปะเชียงแสนผสมสุโขทัยหรืออยุธยา สวยงามมากจริง ๆ หรือรูปแบบสถาปัตยกรรมที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง มีเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินแบบสุโขทัยแท้ๆเลยนะ แต่วิหารหลวงพ่อประธานเท่ากลับมีกลิ่นอายศิลปะล้านช้างผสมอยู่ด้วย สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนอิทธิพลที่หลากหลายที่หล่อหลอมเป็นลับแลขึ้นมา
ฟังดูแล้วลับแลนี่มีเรื่องราวซ่อนอยู่เยอะจริง ๆ เลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นในปัจจุบันนี้คนที่อยากจะไปสัมผัสลับแลด้วยตัวเอง จะได้เจอหรือได้ประสบการณ์อะไรที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมเหล่านี้บ้างคะ แบบที่ไม่ใช่แค่การไปตามรอยตำนานอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้การไปเที่ยวลับแลน่าสนใจมากครับ เพราะเราสามารถสัมผัสได้ทั้งวิถีชีวิต วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่เล่ามาได้จริง ๆ เลย อย่างแรกที่หลายคนชอบก็คือ บรรยากาศเมืองที่สงบสงบ ปั่นจักรยานเที่ยวชมเมือง ซึ่งเขามีบริการให้ยืมฟรีด้วยนะ ปั่นผ่านซุ้มประตูเมืองที่เชื่อมโยงกับตำนาน แวะตลาดลับแลที่ยังดูเก่าๆ มีเสน่ห์ แล้วก็ไปสักการะอนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศหรือเจกมา ท่านเป็นนายอำเภอคนแรกที่คนลับแลเคารพมาก เป็นผู้ที่วางรากฐานการพัฒนาเมืองหลาย ๆ อย่างเลยครับ
เรื่องอาหารการกินล่ะคะ พลาดไม่ได้เลยใช่ไหมมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์สะท้อนความเป็นลับแลบ้างคะ
อ๋อ อันนี้ห้ามพลาดเลยครับ คือหมี่พันกับข้าวแคบ โดยเฉพาะที่ร้านป้าหวางนี่ดังมาก หมี่พันก็คือเอาเส้นหมี่ปรุงรสมาห่อด้วยข้าวแคบ ซึ่งเป็นแผ่นแป้งบางๆ คล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้อแต่บางกว่า อร่อยมากครับ หรือข้าวพันผักที่คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ใช้แป้งข้าวแคบนึ่ง ใส่ไส้ผัก วุ้นเส้น หมูสับ ไข่ อร่อยไปอีกแบบ นอกจากนี้ก็มีของทอดลับแลที่ร้านเจนี่ ทอดสารพัดเลยครับ หน่อไม้ ผักต่างๆ เต้าหู้ แล้วก็ลอดช่องเค็มที่ร้านยายรูน อันนี้ก็แปลกหากินที่อื่นยาก
ลอดช่องเค็มเหรอคะ น่าสนใจจัง
ใช่ครับ อาหารพวกนี้มันสะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่น การปรับตัวการใช้วัตถุดิบในพื้นที่ได้ดีมาก
แล้วผลไม้ที่เลื่องชื่อโดยเฉพาะทุเรียนล่ะคะ ดังมากๆเลยใช่ไหมคะ
ทุเรียนลับแลนี่สุดยอดครับ ดังมาก โดยเฉพาะพันธุ์หลงลับแล ที่เนื้อละเอียดกลิ่นไม่แรงมาก เมล็ดลีบ คนชอบกันเยอะ กับอีกพันธุ์คือหลินลับแล อันนี้ผลจะมีพูชัดเจน รสชาติหวานมันเข้มข้น ทั้งสองพันธุ์นี้เกิดจากการคัดเลือกและพัฒนาพันธุ์ในพื้นที่ลับแลเองเลยทำให้มีลักษณะเฉพาะตัวไม่เหมือนที่อื่น นอกจากทุเรียนก็ยังมีลางสาดครับ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความหวานหอมมาก แล้วก็มีลางกองลองสาด
ลางกองลองศาสตร์คืออะไรคะ
คือการเอาลองกองจากทางใต้ มาต่อยอดบนตอของลางสาดพื้นเมืองของลับแลนะครับ เป็นภูมิปัญญาเกษตรที่น่าทึ่งมาก ผลออกมาก็จะได้รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยไปอีกแบบ การได้ไปชมสวนผลไม้บนเขา ก็จะเห็นเลยว่าเกษตรกรเขาเก่งมาก ในการจัดการพื้นที่ลาดชัน แล้วก็วิธีการขนส่งผลผลิตลงมา มันน่าทึ่งจริง ๆ ครับ
แสดงว่าถ้าไปลับแลนอกจากจะตามรอยตำนาน ถ่ายรูปกับประตูเมืองแล้ว เรายังสามารถสัมผัสวัฒนธรรมผ่านอาหารการกิน ผลไม้ หรือแม้แต่ไปชมพิพิธภัณฑ์ผ้าซิ่น เรือนโบราณ เพื่อเข้าใจรากเหง้าไทยยวนได้มากขึ้นด้วยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ หรือการไปเยือนวัดสำคัญสำคัญบางแห่งก็จะเห็นร่องรอยประวัติศาสตร์ และศิลปะที่ผสมผสานกันอย่างชัดเจนอย่างที่บอกไป เช่น วัดดอนซัก ที่มีประตูไม้แกะสลักโบราณสวยมากๆ แสดงถึงฝีมือช่าง และความเชื่อมโยงทางศิลปะกับอาณาจักรอื่น หรือวัดพระบรมธาตุทุ่งหยางที่มีทั้งเจดีย์ทรงสุโขทัยแล้วก็วิหารที่คล้ายศิลปะล้านช้าง อยู่ในวัดเดียวกันเลย อันนี้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ของการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่เราคุยกันมาเลยครับ การไปเยือนที่เหล่านี้จึงไม่ใช่แค่การไปไหว้พระ แต่คือการอ่านประวัติศาสตร์ผ่านสถาปัตยกรรมและศิลปะไปด้วย
เข้าใจเลยค่ะ มันคือการเชื่อมโยงเรื่องราวที่เราคุยกันมาทั้งหมด ให้เห็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้จริง ๆ
ถูกต้องครับ การท่องเที่ยวลับแลในปัจจุบันเนี่ยเขาก็พยายามจะนำเสนอทั้งตำนานที่ดึงดูดใจนะ อย่างประตูเมือง เขตห้ามโกหกอะไรพวกนี้ ควบคู่ไปกับการให้ความรู้ความเข้าใจในมรดกวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่แท้จริง รวมถึงธรรมชาติและวิถีเกษตรที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยทำให้ลับแลเป็นจุดหมายที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่ต้องการประสบการณ์ที่มัน ลึกซึ้งกว่าแค่การไปถ่ายรูปสวยๆนะครับ
ใช่ค่ะ จากที่คุยกันมาทั้งหมดนี่ เห็นภาพชัดเจนเลยว่า ลับแลเป็นเมืองที่มีหลายชั้นซ้อนกันอยู่จริง ๆ นะคะ ทั้งตำนานเรื่องห้างพูดโกหก ที่เป็นภาพจำที่แข็งแรงมากๆ กับอีกด้านหนึ่งคือ ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทยยวนลับแลงที่มีอยู่จริง แล้วก็กำลังถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอย่างน่าสนใจมากๆด้วย
ใช่ครับ ถ้าสรุปประเด็นสำคัญสำคัญก็คือ 1. ชื่อลับแลเนี่ยน่าจะมีที่มาจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ คือลับแลมากกว่าเรื่องลี้ลับอะไรทำนองนั้น 2. ประวัติศาสตร์ลับแลมันซับซ้อนกว่าตำนานที่เราได้ยินกันมา มีการอพยพหลายระลอก และเกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทั้งไทยยวน สุโขทัย ล้านนา และ 3. ปัจจุบันลับแลกำลังพยายามหาจุดสมดุลครับ ระหว่างการใช้ตำนานเพื่อดึงดูดการท่องเที่ยว กับการนำเสนอและฟื้นฟูอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่แท้จริงของตัวเอง
และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ความพยายามของคนในพื้นที่เอง ที่กำลังศึกษา ค้นคว้าทำความเข้าใจรากเหง้าของตัวเอง เพื่อนำเสนอตัวตนของลับแลในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแล้วก็น่าติดตามอย่างยิ่งครับว่าเรื่องราวของลับแลจะถูกเล่าขานและพัฒนาต่อไปยังไงในอนาคต
ค่ะ การพูดคุยของเราวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพลับแลที่รอบด้านแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นจริง ๆ นะคะ ก่อนจะจากกันไปดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ คือในขณะที่คนในพื้นที่พยายามอย่างยิ่งเลยที่จะฟื้นฟูนำเสนอประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม อัตลักษณ์ไทยยวนลับแลที่เป็นรากเหง้าแท้จริงของเขา แต่ในขณะเดียวกันตำนานเรื่องเมืองแม่หม้ายเขตห้ามโกหก ซึ่งอาจจะไม่ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์รองรับชัดเจนนัก แต่กลับเป็นจุดขายที่ทรงพลังมาก ดึงดูดผู้คนได้ดีเยี่ยมคำถามก็คือว่า อัตลักษณ์ที่แท้จริงของลับแลในศตวรรษที่ 21 นี้ คืออะไรกันแน่ ระหว่างตำนานอันน่าทึ่งที่คนภายนอกจดจำได้ง่าย กับรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่คนข้างในกำลังพยายามรื้อฟื้นและสร้างความเข้าใจขึ้นมาใหม่ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวของเมืองลับแลก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ